สวัสดีครับ วันนี้พบกับพวกเราโปรเจกต์ไลสาระตะลุยลอยกระทงโอ้ยไอ้เหี้ย
ไร้สาระตะลุยลอย
มึงไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย จิบหายกูจ้างมึงมาเนี่ยไม่รู้งานเลยอ่ะ
ทำงานไม่รู้เรื่องเนี้ย
มึงถอยไปถอยไปอีก fit frame fit frame fit frame normal โอเค
เอบีโนมอครับ
เอ้ยถุย วันนี้นะฮะก็เป็นวันลอยกระทง
เรายังไม่ได้ลอยเลยเนี่ย
ยังเลยอ่ะ
แต่จะลอยอังคารแล้ว
ถุยลอยกระทงลอยเองแต่ว่าเราจะ เดี๋ยวเราไปตามเก็บเหรียญในกระทงดีกว่า แม่งได้กำไรเลย
บ้า
เดี๋ยวเราก็ไปดูดีกว่าว่าในงานเนี่ยเขามีอะไรให้เราบ้างใช่ป่ะถ้าอยากรู้ว่าในงานนี้เป็นยังไงตามมาครับ
ครับตามมาครับ
นี่ฮะซุ้มแรกของพวกเราฮะซุ้มปลาโป่งฮะ
ซุ้มแรกครับ
คือไม่อยากจะพูดว่าไอ้ปลาโป่งเนี่ยเราแบบ
ชำนาญนะครับ
คือผมเนี่ย
โอเคครับ
คุยนักแม่นปืนมาก่อนจะบอกให้เอาสักดอกไหม
เอาหลายดอกเลย
เอาขอสามดอกครับ
ได้เลยครับได้เลยครับ ขอเดี๋ยวหมายถึงขอผู้หญิง3ดอกครับ
ขอผู้หญิงสามดอก
ไอ้บ้า
มึงอย่าไปโดนพี่เขาดิ เดี๋ยว เรา
3 ดอกยี่ครับ3 ดอกยี่ บอกครับ
เฮ้ย
ว่างครับฝั่งนี้ว่างฝั่งนี้ว่าง ไปยืนที่ผมจะลองปลา
ปลา นี่ฮะคนละดอกได้คนละดอกได้คนละดอกแล้วได้คนละดอกแล้ว
อันนี้เป็นปลาทรายชนิดหนึ่งเป็นปลาทรายปะเนี่ย
ปลาอะไรวะ
ปลาทราย
ปลาอะไรวะปลาทราย
โอ้กูไม่รู้แล้วช่างมันเถอะ
เอามา วัดความแม่นดีกว่า เดี๋ยวเราจะมีคนละดอก มึงฟังกู มึงไปไหน เราจะมีคนละดอกครับ เราจะปาใครปาไม่โดนลงทำโทษ
เอาอีกแล้ว
ใครปาโดนไม่โดนทำโทษ
เอาอีกแล้ว
ทำโทษไม่มีอะไรง่ายไม่มีอะไรยาก
เอาอีกแล้ว
ส้นตีนกูเนี่ย เอาเลยครับเริ่มก่อนเดี๋ยวนี้ บัวมา
ตรงนี้ครับ
ปาให้มันโดนนะเฮ้ยปาไม่โดนต้องเต้นจระเข้หน้าร้านนะ
ฝั่งไหนอ่ะ
ป้า
ยัง
กูเตรียมทำโทษอยู่เฮ้ย
ลีลาเยอะไปไหน
เฮ้ย
โทษก่อนครับ
ทำโทษครับนี่คือการ โอ้ สำหรับคนไม่แม่นครับสำหรับคนไม่แม่นต้องโดนทำโทษ
เอาอีกแล้วกูตั้งแต่
สำหรับคนไม่แม่นครับต้องโดนทำโทษ อ้าวไอ้เบิร์ดตามมึง อ้าวบัว
เดี๋ยวไอตัวนี้ เดี๋ยวกูเคลียร์ตัวเองก่อน
ไม่มีโอกาส โนโก นี่ เล่นเนี่ยแต่ก่อน20 บาทเนี่ย ไปไหนเนี่ยเขาต้องปิดร้านหมด
เออ
ได้ตุ๊กตามาหมด
เอา
โนโก
เอา
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะ กูรู้แล้ว เขาโกงเรา
อ้าว
เขาโกงเราให้เราปาไม่โดน
เอาทำโทษแม่งเลยได้เดี๋ยว
ทำโดนเอ้ยไม่เกี่ยวอ้าวไม่เป็นไรวันนี้ก็ขอขอบคุณซุ้มของต้นกล้า
ครับ
ชมรมต้นกล้าของดีครับ
ขอบคุณครับ
อย่าลืมจ่ายตังค์ด้วย ไป นี่ฮะ ในงาน ก็จะมีของขายมากมาย ในงานก็มีของขายมากมาย ลอยกระทง นี่ถ้าลอยกระทงต้องร้านนี้เลยถ้าลอยกระทงก็จะได้ร้านนี้
ครับ
เท่าไหร่ครับ30ครับ30 บาท
ตอนแรกมีแบบเป็นดอกบัวแต่เอาขายหมดไปแล้วขายดีมาก
จะเอาแบบดอกบัว
ปีหน้า
โอเคครับปีหน้า
ปีหน้าไปปีหน้าลอยปีหน้าไป
เท่าไหร่ครับ
อันนี้ขาย
ชิมก่อนได้ไหมครับ
ชิมได้ส่งไม้ห้า
เอาไม้หนึ่ง
เอาไม้เดียว3 บาท
เดี๋ยวมาจ่าย
โอ๊ยเอามา
ไม้หนึ่งมาจ่าย
มีบาทหนึ่งว่ะ แต่มันคือจิ้งจกจะกินมัน
ได้แล้วครับ ผมจะชิมครับอร่อยไหม
มีปัญญาซื้อไม้เดียวใช่ไหม
เอาไอ้เหี้ยมึงกัดอย่างนี้เพื่อนก็ไม่ได้กินดิชิบหาย อร่อยครับอร่อย อะไรเงี้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ จ่ายไม่ได้ คือตอนแรกอะซุ้มมันก็เยอะกว่านี้อยู่หรอกแต่พอเราจะมาไม่รู้ทำไมคนรีบเก็บ
เขารู้จักเรา
เขารู้โอ้เขารู้จักเขาไม่รีบเก็บมาต่อมา มาแล้วซุ้มต่อไป นี่อันนี้
เป็น
เป็นไฟ เป็นไฟ
ไอ้ไฟ
เป็นไฟ ไอ้เป็นไป ไอ้ทีมงานเอาตังค์มา20
ไปกลับได้แล้วกลับแล้ว
เฮ้ยกราบเขาเดี๋ยวค่อยปี สัตว์ไม่ใช่ นี่เพราะความหล่อของเราเราได้กินฟรี แม่งแดกนะ
เฮ้ย นี่เด็ดเลย นี่ไฮไลท์
เพราะว่า
เฮ้ยเบี้ยวเบี้ยวแม่งห่างเบี้ยว
นี่
มีกระทงเปล่าวะ
กระทงกระทง
เอาสายกระทง
กระทงกระทง
กระทงครับ
นี่ครับ
กระทงของเราเย็บกันสดๆนะฮะ
มีกระทงขายไหมครับ
กระทงขายไหมครับ
กระทงเท่าไหร่ครับ
เอาดูเลยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมากัดเฮ้ยหมากัด
คนขายนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยหมากัด
20 20 20ไม่เอา
20เลยครับ
นี่นะครับ
20 บาท
10 บาท 10 บาท
20 บาทได้ไหมครับ
โอ้โห
10 บาท
ค่าดอกไม้ก็ไม่พอแล้ว
5 บาท5บาท 5 บาทไป
5 บาท กบัลสกละฮามะบะ ติกะละสกบะวะ อุตรสกบะ
เฮียมึงคุยกับหมาเหรอ โอเคเอา
20
กระทงละ20ดีกว่า
กระทงเดียว
เอาไหม20 บาท
กระทงเดียวเหรอ
เราได้เกิดมา
อันนั้น25นะ
เฮ้ย
มึง
10 บาทพอยืมไปลอยไปแล้วมาคืน
โอเค โอเคเดี๋ยวผมเอาหนึ่งพี่
อะไรคะเอาไหน
อันนี้กว่าอันนี้สวยกว่า
หยิบเลยไอ้สวยๆน่ะ
เอาอันสวยๆดิเนี่ย
ไม่อันนี้สวยผมว่าอันนี้สวย
เออเอาแล้วเอาสวย
เอาอันสวยๆเหรอ
ใช่ไหมฮะ คือทำสด
เอาเลย
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้เหี้ยผมหมายถึงกระทง
เลย กระทงเลย
เฮ้ยราคานี้เท่าไหร่พี่
5 บาท
เฮ้ยอันนี้5 บาท
ขวา
5 บาทเอานี่5 บาทพี่
อันนี้5 บาท
เดี๋ยว
เอาไหม
เอาครับ
เอา 5 บาท
เอาว่ามึงบ้าหรือเปล่า
นี่ มึงงบมึงเยอะเหรอ เนี่ยมึงงบน้อยมึงใช้เนี่ย5 บาทลอยกระทงได้เหมือนกัน
เอาสิ
พี่ถ้าซื้อเทียนใส่นี่เท่าไหร่
คู่ละ5 บาท
คู่ละ5 บาท
10 บาทเอานู้นมาดีกว่าเหรอ
ไอ้เหี้ยเท่ากัน เอานี่แหละ5 บาท
ไอ้นี่20นะ
อันนี้20
เอาแบบลอยทั้งปีเราต้องสวยหน่อย
โอ้ยยังงบน้อยเอาก็ได้20 20
เลือกมากได้สัตว์
อันนี้ครับ เอาไปเราลงกัน
เราจะตามไปลอยกระทงกันที่บ่อ โอเคนะ
เดี๋ยวมึงจุดลอยเดี๋ยวพี่โยน ไป
ตายตายตาย
ถ่ายยก
วันเกิดแม่คงค้างไง ไอ้บ้า
เฮ้ย ลอยกระทงเขามา
ลอยกระทงดิ
เห็นจุดเทียนไงก็เลยนึกว่า Happy Birthday ไง
อนุโมทนาบุญ
มาสว่างเฮ้ยแต่ตรงไหน
กูต้องพูดว่าอะไรวะ กูต้องพูดว่าอะไรวะเนี่ย
มึงก็อธิษฐานมึงจะได้อะไรมาอธิษฐานสิ
อ๋อ
โง่จริงๆเลยมึง
เอาแต่เฮ้ยแต่
ขอให้รายการเราโด่งดัง
โด่งดังครับขอให้โด่งดังพอเราทำเต็มที่
ใช่ เราทำเต็มที่
เพราะฉะนั้นเราอธิษฐานอุสาลาธรรมมาสัมมา
เราสนุก ถามว่าไอ้บ้า เอาบ้าแล้ว ลอยนะ
ลอยเลย เพราะ1 2 3แล้วปล่อยเลยนะ
หนึ่งสองสาม
1 2 3 ไปเลย ไอ้เหี้ยกูบอกให้ลอยกระทง
อ้าว ลอยกระทงมึงลงไปทำไม
โอ้ยเหี้ยเนี่ย
มันเยอะมาก
พวกมึงทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย
มึงช่วยเพื่อนเลยมึงช่วยเพื่อนเลย
ใช่ไหม
ฮะพวกมึงทำเหี้ยอะไรกัน
มึงช่วยเพื่อนเลย มึงช่วยเพื่อน
พวกมึงทำเหี้ยอะไรกัน
มึงช่วยเพื่อนเลย
ช่วยเพื่อนเนี่ย
ยังอีกจะไม่ช่วยเพื่อนอีก
ช่วยดิเว้ย
ยังไม่ช่วยเพื่อนอีก
เอามึงมา
เล่นอะไรกันบ้างเนี่ย
ยังไอ้เฟิร์สช่วยเพื่อน
ไอ้สัส
โทรศัพท์นะเธอ
เฮ้ยช่วยกูหน่อย
เอาคนไม่เปียกช่วยดิวะ
ไอ้แบ๊กขึ้นมาอาจารย์จะลอยกระทงเลย
ช่วยกูหน่อย
อาจารย์จะลอยกระทงน่ะ
โอ้ย
ไปช่วยพี่แบ๊กหน่อย ช่วยพี่แบ๊ก
นั่นมันเลื่อนเดี๋ยวเหล็กเกี่ยวไอ้แบ๊กเหล็กเกี่ยวขาแกน่ะ
แบง มาที่นี่โอ้ย
เกี่ยวใคร
ไอ้เหี้ยเกี่ยวไข่แล้ว
เฮ้ยมันเจ็บ
ไอ้
รองเท้าคู่กันเหมือน
เดี๋ยวนะ กูหาทางขึ้นดีกว่า
นี่นะฮะสนุกสนานมึงสนุกอะไรกันเฮ้ย
สรุปพวกมึงจะลอยกระทงหรือลอยกู
น้ำเขาไปใช้ไปอาบกันเนี่ย
ฮะไปเล่นกระทงต่อ
มึงยังมีสมาร์ทมึงยังจะกล้าไปเต้นอีกเหรอ
เอาแน่นอนอยู่แล้ว
เอ้ย
จิมหาย
ท่านแรกก็ไปจ่ายค่ากระทงเขาก่อนเถอะ
เอายังไม่ได้จ่ายเหรอ เอาไอ้บ้าเอ้ย
แล้วใครมีตังค์ไงทีนี้
ไม่มีอะดิ
เฮ้ย อาจารย์ใส่ตังค์ไหมครับ ใส่ตังค์ไหมครับ
เอาจ้า
อาจารย์ใส่ตังค์ไปในกระทงป่ะ
ไม่ได้ใส่จ้ะ
ใส่สิครับอาจารย์มันจะได้เป็นการทำบุญ
มันเป็นการทำบุญนำนาขอขมา
อย่าลงไปในนี้มันงูเยอะ
ไม่เป็นไรอาจารย์ ผมกินงู
เอ้ยสัตว์
สัตว์เหี้ยอะไรเนี่ย
ไปจ่ายค่ากระทงเขา
ใช่ค่ากระทงก่อนไป
ไป
หาย
ค่ากระทง200เลยเหรอ
ค่ากระทงมันขึ้นเร็วจังวะ
20มา200แล้วใครมีตังค์บ้าง
ไอ้วันนี้วันสงกรานต์ใช่ไหม ว้ายทำไมกูเปียก
โอ้ยอ่ะ20 บาท
โอ้ยสัตว์20 บาทจ่ายแบงค์พัน
แล้วมันมีแต่อ่อนนี่
พี่มีทอนพี่มีทอนด้วยจ่ายแบงค์พันไปไม่ต้องทอนพี่
โอ้ยสัตว์ตังห้องกูนะ เราจะไปลำวงต่อ
ลำวงบ้ายังจะกล้าไปลำวงอยู่
ลำวงเสร็จแล้ว
ลำวงแล้ว
หน้าร้านเปียกมาเลยมาถูด้วยนะ
อ้าวเฮ้ยหน้าร้านเขาเปียก
โอเคครับผมขอบคุณครับพี่ขอบคุณที่มาอุดหนุนครับ
ไม่ใช่เราอุดหนุนเขา ไป ถ่ายปิดถ่ายเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยว โอ้พี่เต๋าคิด
ไม่ทำอะไรมา
ตกน้ำตรงไหน โดนถีบไง
ใครถีบวะ
สวัสดีครับผมติ๊กลำพังนะครับผมติ๊กลำพังครับผม
แดงปีโป้ครับ
ครับคนนี้ครับแก๊สอัลไซเมอร์ครับหรือแก๊สสมุนไพรถู
ก๊าซสมุนไพรถู
เฮ้ยนี่ใครวะ
ติ๊กลำพังครับผม
เอาไอ้ติ๊กไอ้ติ๊ก น้องรักโอ้ย ไอ้ติ๊กเฮ้ยจำได้ไหมเนี่ย
จำได้คุณจำไม่ได้เลยใครอะไม่รู้
คนนี้จำได้เปล่าเจ๊เหมียวเนี่ยเฮ้ย
สวัสดีครับผมโอมือกลองวงแอบสูตนะครับอย่าไปสนใจพวกนี้มากเลยครับเขาสติไม่ดีกันทั้งนั้นเลย เชื่อผมนะครับ รายการนี้ไม่เหมาะกับผู้ชมอายุต่ำกว่า 18 ปีแน่นอนครับผมเด็กๆไม่ควรรับชมผู้ปกครองให้ควรให้คำแนะนำด้วยนะครับผม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 12 ปีควรได้รับคำแนะนำ
เดี๋ยวไก่อีกแล้วเนี่ยไก่อีกแล้วเนี่ย
เอาร้องเพลงร้องเพลง
ไก่
อันนี้เป็นบูธของชมรมดนตรี
ครับผม
แต่ว่าปิดไปแล้ว
ปิดไปแล้วครับ
เพราะว่าหมดเวลา
หมดเวลาหมดเวลา
ไก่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 
ไก่
ไก่ไก่
เฮ้ยฝนตก โอ้ยไอ้เหี้ย มึงอยากให้กูโตเร็วๆนี่ไง
ว่าไม่มีใครฟังกูแล้วแหละ
เฮ้ยมึงฟังดิเขาจะร้องเพลง
ไก่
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 ไม่ใช่
ไก่
ไก่
ล้างหน้าดีๆล้างหน้าออกดีๆนี่ล้างออกดีๆหน้า
ไก่
ดีนะ
ไก่
โอ้ยสัตว์กูจะฟังคนอื่น
ไหนไก่ธรรมดาไก่ไก่
ไก่
พูดดีๆก็พูดได้
เอ้าได้แล้วได้แล้วไอ้สัตว์เอ้ย
ไก่จ๋า ไก่ไก่
ไก่
ไก่จ๋า
ไก่จ๋า
จ๋าจ๋า
พอพอพอ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยคือ อ้าวกูผิดอีกไอ้เหี้ยคือถ้าจะให้กูแดกให้มาแดกดีๆก็ได้
เดี๋ยวล้างหน้า
เหนียว
เออไม่สบายใจหน่อย ไอ้น้ำแข็งซื้อมาจากไหนน้ำแข็งบูดเลย
เออพี่หนูว่าอันนี้มันก็เหลืออยู่
พอ
Like สาระลาไปก่อนครับ
พอแล้วครับวันนี้
พอแล้วแหละ
ไก่
ไก่จ๋าไป
มันเริ่มไร้สาระกันแล้วแหละ
อันนี้คือ
ไก่
วันลอยกระทง
วันไก่
วันไก่ลอยกระทง
เอ้ยแม่ง
เนี่ยเราก็มาตะลุยวันลอยกระทงแต่
วันนี้เป็นวันลอยคอวันลอยคอครับลอยคอ
เดี๋ยวนะให้กูปิดรายการ
เปิดรถแล้ว
ไปเถอะไปได้แล้วไปได้แล้ว
น้ำตาลเปิดรถแล้ว
ไปได้
เทปหน้ามีอะไรเดี๋ยวเราเอามาลงอีก
เอามาลงอีก
แต่ฝากติดตามพวกเราด้วยครับพวกเราคือไก่
ไร้สาระไร้สาระแล้ว
พวกเราจะ
ไร้สาระ
ทำไมวะ
โอเค
เดี๋ยวยังไงก็วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน
ลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้กว่าจะได้ไก่ไก่
ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
ยังมึงเนี่ยโห
เสียงคนร้อง
เด็ก